เศรษฐาฉลุยนั่งนายกคนที่สามสิบ รัฐสภาโหวตเห็นชอบ สี่ร้อยแปดสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียง ในการประชุมร่วมกันของรัฐสภา วาระการพิจารณาความเห็นชอบ บุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นายชลน่านศรีแก้ว สสน่าน และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย โดยมีสมาชิกผู้แทนราษฎรให้การรองรับ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน ถือว่าถูกต้องตามเกณฑ์ไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คน โดยไม่มีผู้เสนอชื่อคนอื่นเพิ่มเติม จึงมีนายเศรษฐาถูกเสนอชื่อเพียงคนเดียว นายวันมูฮัมหมัดมะทา ประธานรัฐสภา ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ได้เปิดให้สมาชิกทั้งสสสว อภิปรายเกี่ยวกับคุณสมบัติของนายเศรษฐา เป็นเวลากว่า ห้า ชั่วโมง จากนั้นในเวลาได้เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการลงคะแนน ด้วยวิธีการขานชื่อสมาชิกสภา เรียงตามอักษรทีละคนว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ โดยมีองค์ประชุมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้า คน ถือว่าครบองค์ประชุม จึงได้เริ่มออกเสียงลงคะแนน ในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที การออกเสียงดำเนินไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที เมื่อถึงสมาชิกลำดับที่ หกร้อยสิบสี่ ปรากฏว่านายเศรษฐาได้รับความเห็นชอบ โดยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน ถือว่าเกินครึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน ทำให้นายเศรษฐาได้เป็นว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยแน่นอนแล้ว ทั้งนี้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที เมื่อการออกเสียงมาถึงสมาชิกลำดับที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุการณ์สมาชิกรายหนึ่งเป็นลมในห้องประชุมรัฐสภา ทำให้นายพรเพชร วิชิตชนชัย ในฐานะประธานในที่ประชุม สั่งหยุดการออกเสียงลงคะแนนเป็นการชั่วคราว โดยนายเศรษฐาได้คะแนนเห็นชอบที่ สี่ร้อยหกสิบสอง คะแนน ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด งดออกเสียง แปดสิบ คน จนเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที จึงเริ่มลงคะแนนต่อ จนเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที ได้มีการปิดลงคะแนน ผลการลงคะแนนเป็นมติ ปรากฏว่านายเศรษฐาได้รับความเห็นชอบด้วยคะแนน สี่ร้อยแปดสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียง งดออกเสียง แปดสิบเอ็ด เสียง เป็นอันว่านายเศรษฐาได้รับคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกที่มีอยู่ของรัฐสภา ถือว่ามติที่ประชุมรัฐสภาเห็นชอบว่านายเศรษฐาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง หลังจากนั้นประธานได้สั่งปิดการประชุม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เปิดประวัติเศรษฐาทวีสินและครอบครัว ว่าที่นายกคนที่สามสิบของไทย เศรษฐาทวีสิน ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจากพรรคเพื่อไทยและครอบครัว มีประวัติอย่างไรบ้าง ประวัติเศรษฐาทวีสิน เศรษฐาทวีสินมีชื่อเล่นว่านิด เกิดเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอายุหกสิบปี จบการศึกษาระดับปริญญาโทด้านการเงิน จากสหรัฐอเมริกา เขาเริ่มทำงานในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ ผลิตภัณฑ์บริษัท พี แอนด์ จี ประเทศไทยจำกัด ก่อนมาดำรงตำแหน่งประธานอำนวยการ และกรรมการผู้จัดการใหญ่ ที่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาได้ประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งของแสนสิริ พร้อมโอนหุ้นทั้งหมดของบริษัท จำนวนกว่า หกร้อยหกสิบเอ็ดล้าน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ หุ้น ให้แก่นางสาวชนัดดาทวีสิน ผู้เป็นบุตรสาว โดยเสน่หาไม่มีค่าตอบแทน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เตรียมพร้อมทำงานการเมือง ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย หลังจากวางมือในบทบาทนักธุรกิจแล้ว การเริ่มต้นสวมหมวกนักการเมืองของเศรษฐาทวีสิน ก็เดินหน้าขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงกับประชาชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ จากผลการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยได้คะแนนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง เป็นอันดับที่สองของผลการเลือกตั้ง และได้เป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาล ในฐานะที่เขาเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย จึงเตรียมตัวเป็นว่าที่รัฐมนตรี คนที่สามสิบของไทยต่อไป ประวัติครอบครัวและลูกๆของเศรษฐาทวีสิน ข้อมูลจากคอลัมน์ สมชบา หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ได้เขียนถึงครอบครัวของเศรษฐาทวีสิน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า ระบุถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของสมาชิกในครอบครัว คือภรรยา แพทย์หญิงภักพิไลทวีสิน หรือคุณหมออ้อม ซึ่งเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง และลูกๆ โดยสรุปว่า แม้พ่อแม่ลูกอยู่คนละเมือง แต่รู้สึกไม่ห่างกัน เพราะเดินทางไปพบกันบ่อยๆ สำหรับการศึกษาของลูกนั้น ลูกชายคนโต ณภัทร หรือน็อป จบด้านปรัชญาการเมือง และเศรษฐศาสตร์ และปริญญาโทบริหารธุรกิจ ส่วนวรัตน์ แนบ จบปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์ และปริญญาโท รัฐประศาสตรศาสตร์ และชนัดดา นุก จบปริญญาตรี ด้านประสาทวิทยา และปริญญาโท สังคมสงเคราะห์ ที่มหาวิทยาลัยเดียวกัน นุชชนัดดา วัย ยี่สิบแปด ปี เคยเป็นข่าวดังเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เมื่อเศรษฐาลงประกาศเล่นการเมืองกับพรรคเพื่อไทย พร้อมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เศรษฐาได้โอนหุ้นที่ถืออยู่ในบริษัทแสนสิริจำกัด ให้กับนุชชนัดดา จำนวนกว่า หกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านหุ้น เมื่อคำนวณมูลค่าหุ้นแสนสิริในตลาดหุ้นหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ณ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที ซึ่งเคลื่อนไหวอยู่ที่ราคาหุ้นละ สอง บาท จึงคิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ของเรา ชอบหรือไม่ชอบ คอมเมนต์แสดงความ